สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูโมโน125นะครับผม คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีเต็มนะครับ นี่ครับผมสภาพก็มาดูสภาพนะครับ สีเดิมนะครับผมก็ บางคนท้ายเดิมบางคนหน้า เดิมนะครับยางใหม่หน้าหลังนะครับผม ระบบไฟคันนี้ติดครบนะครับ ติดครบทุกจุด นะครับ ระบบไฟติดครบ นี่นะครับแต่หน้าแท้นะครับ แท้นะครับผมก็
ไฟเลี้ยวนะครับ จัดใหม่นะครับ
จัดใหม่ครับ เครื่องก็แห้งๆนะครับผม เดิมๆครับระบบไฟติดครบนะครับ
เรือนไม้ขึ้นนะครับ
เอกสารเล่มชุดโอนนะครับคันนี้ภาษีเต็ม นะครับผมผมเทสการขับให้ดูนะครับ
วัดรอบขึ้นปกตินะครับ รถใช้งานปกตินะครับผม เครื่องดีๆนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ รถอย่างแรงเลยนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับผม
เครื่องนิ่มๆนะครับผมเดินเบา นะครับเดี๋ยวว่าง มาเทสระบบไฟนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ติดครบปกตินะครับ ไฟหน้าติดนะครับ นี่นะครับ สนใจทักเข้ามาได้นะครับราคาคันนี้เปิดไว้ที่ 40,000 ราคาคันนี้เปิดไว้ที่ 47,500 นะครับผม
47,500นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอน
ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนได้เล่มทะเบียนชุดโอนครบภาษี65นะครับ ก็สภาพก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเครื่องดีนะครับ พร้อมใช้งาน
รถเดิมๆแห้งๆครบๆนะครับผม
ครับรถเดิมๆแห้งๆครบๆสำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมหรือติดต่อเบอร์ 0926500292 นะครับผมรถอยู่จังหวัดละเอียดส่งได้ทั่วประเทศครับ ครับผม หรือ add ไลน์มาสอบถามก็ได้ครับตามเบอร์ที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับผมหรือใต้ คลิปนะครับจะมีเบอร์อยู่นะครับผม
ครับผมสำหรับนี้
ก็สำหรับคันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับ